สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติม Channel นะคะทุกคน ก็วันนี้อ่า พามาดูบรรยากาศเสี่ยเน็กขับเจ้าโรโบคอปนะคะ ของสาวนุ่นเนาะเพราะว่าตอนนี้สาวนุ่นก็ ไปนั่งรถกับเจ้าม้าขาวนะคะ มาดูบรรยากาศเสี่ยเน็กขับ ก็เมื่อกี้พ่อบอกว่า ให้เสี่ยเน็กขับ <laughs> เดี๋ยวก็พังของน้องอีกหรอกว่าสัก็เราก็จะขับคลานๆกันไปนะคะดูจากทางนะคะ ก็ฟ้าเริ่มมาแล้วเนี่ย ก้อนเมฆดำปิดปีเลยนะคะทุกคน ก็รถคันนี้ก็จะเป็นของทีมงานกิติทัศน์นะคะ แต่ว่าเท่าแก่ไม่ได้มาเนาะเพราะว่าเท่าแก่ก็ซ่อมรถไถอยู่นะคะตอนนั้นไปเอารถดำเนาะ เพราะว่ารถไถเท่าแก่พังนะคะ ตอนนี้เจ้าหมาขาวก็ กำลังใส่ดินอยู่นะคะทุกคนแล้วก็มีซาเล้งเจโบนะคะ ติมคือนั่งนิ่งใช่ปะ <laughs> พ่อมานั่งอะไรนี่
ดินก็ตก
ไปเกี่ยวไหนไปเกี่ยว นั่งเลี้ยงนั่งคนเดียวไม่ได้ลูกเดี๋ยวมันจะตก เห็นไหมเห็นโคไหมโคใหญ่ นี่นะคะนาที่ลอกแล้วก็เป็นนา อ่านาที่สามนะคะ ก็มาลอกนาตรงนี้เนาะแล้วก็ไปถมอยู่ตรงนู้นเพื่อที่จะทำอ่า คอกขุนควายนะคะ มาดูฟ้าดูฟ้ามาแบบน่ากลัวมาก ก็วันนี้เห็นเจโวบอกว่าพายุจะเข้านะคะ วันนี้กำลังต่อคิวอยู่ที่ กำลังรอใส่ดินอยู่นะคะตอนนี้ ฟ้าเริ่มมาแล้วทำเวลาหน่อย <laughs> เราชาเราชาไม่เป็นด้วย ไปถึงคิวเราแล้วนะคะตอนนี้ ก็รถเรงนะคะเจ้าโรบคอปหลังจากที่ให้อ่า แจ็คเอล remap ให้ใหม่นะคะ แรงจริงค่ะคันนี้ เออเออเออ ไปไปไป มาดูนะคะหลังจากที่ ขับแต่รถขนวัวขนควายนะคะทุกคนแล้วมาขับรถขนดินนะคะ ก็กะว่า โอ้นี่อะไรนี่ นี่ติ้มนี่อะไร โอ้
กลัว
โอ้ <laughs> ตอนนี้เรารอใส่ดินอยู่นะคะ วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้เราจะออกรถดำให้เสี่ยเน้กนะคะทุกคนถ้าถูกลอตเตอรี่
เอ็ม ขับรถไหม
มือคอ
นี่นั่งนี่นั่งนี่
ไอ้คอมือ กลัวบอก
นั่งนี่เร็ว
คอมเงยมือจะนำ
นี่มานั่งตัวนี้นั่งตัวนี้
อืม นั่ง
เร็ว
นั่งอยู่ไหม อืมไปนั่งนะ ไปนั่งอยู่นี่ จ้ะ ก็รถทีมงานนะคะคันนี้คันอ่าที่แรกแล้วว่าเราจะเอาคันสีขาวมานะคะทุกคนแต่ว่า คันสีขาวสตาร์ทไม่ติดนะคะ <laughs> ก็เลยเอาคันสีฟ้ามานะคะ เออรองเท้ามีแต่ดินเลยว่ะ โอ
เอาไว้
้ ย จับ โอ้ย เต็มแล้วนะคะป้ายป้ายป้ายเอาโยกไปดีโยกไปดี เจ๊ใหญ่นะคะ เจ๊ใหญ่ใส่ลุยลุยมาก <laughs> ลุยซาเล้งมานะทุกคน อ่ารถเป็นอะไรอีก ก็หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะเที่ยวนี้ก็เป็นเที่ยวที่สองของเสี่ยเน้กนะคะทุกคน เที่ยวที่สองแล้วได้แล้วหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทเที่ยวละห้าสิบบาทชาบชาบชาบ ไว้นี่แหละลูกไว้นี่แหละ อ่ะอ่ะไม่ไม่เก็บไว้ไม่เก็บไว้นะพ่อ หนูพ่อเอาแล้วพ่อเอาไปแล้ว พ่อเอาไปแล้ว จ๋า เออ <laughs> หม่ำไหม หม่ำไหม อู้กลัว กลัว กลัวนะเด็กน้อยนะคะ พาเด็กน้อยมานั่งรถ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เจาะให้แม่เจาะให้
กากาไปแล้วไปแล้ว
<laughs> ด้วยตัวน้อยๆไปไปไป มีลวดลายด้วยนะ
ตัวใหญ่จนติดมือจน
ติงกุยนะคะติงกุย
บิดผมหมดนะ
เป็นยัง แกจะถมอีกเยอะไหม อืม หันดากเข้านะคะ หันดากหันดาก แม่หมดไม่ช่างเรื่องนี้สรุปลอยเอง
ตัวไม่มีเจงเนาะ
อันนี้ถอยนะคะถอยหันดากหันดากถอยเอ้ยนั่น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  เอาเหยียบเหยียบไปดิเหยียบไปดิ อ๋อตาม เอ๊